และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนที่ทุกท่านจะเดินเข้ามาสู่ห้องประชุมแห่งนี้ ทุกท่านสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอะไรบ้างไหมครับ อย่างเช่นบนท้องฟ้า เหล่านกไม่ได้บินกลับรัง แต่บินไปในทางทิศทางเดียวกัน หรือจากทางพื้นดิน คือสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ ที่พวกเรามักจะไม่ค่อยเห็นกัน เริ่มออกมาเพ่นพ่านให้เราได้เห็นกัน และพอท่านเข้ามาสู่ถึงห้องนี้ ท่านสังเกตเห็นน้ำในแก้วน้ำของท่านเริ่มมีการไหวกระเพื่อม หรือโต๊ะที่ท่านนั่ง เก้าอี้ที่ท่านนั่ง มีอาการสั่นไหวให้เราได้รู้สึก อีกไม่กี่วินาทีท่านหน้า ทุกท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ใช่แล้วครับ วินาทีข้างหน้าจะทำให้เกิดหน้าที่ฉุกเฉิน หรือแผ่นดินไหวขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้น ทุกท่านคิดว่าทุกท่านจะเป็นยังไงกันครับ ทุกท่านจะตื่นกลัว สับสน คิดจะหาทางออกจากอาคาร แต่ท่านคิดว่าท่านจะออกจากทางไหนครับ ทุกท่านจะออกจากประตูตรงนี้ ประตูตรงนู้น หรือบางท่านอาจจะคิดนอกกรอบหน่อย อาจจะกระโดดออกทางหน้าต่างก็ได้ครับ แต่ถ้าบางท่านกลัวที่จะออกไปข้างนอก จะหมอบใต้โต๊ะ ก็ไม่ว่ากันนะครับผม ทุกท่านครับ พาดหัวข่าว อันนี้เปรียบเทียบกันระหว่างแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น เปรียบเทียบได้ว่าคนไทยเนี่ยมีน้ำใจ แต่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีวินัย และทุกท่านคิดว่าประเทศไหนกันครับที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวน้อยกว่ากัน มีท่านอื่นตอบอย่างอื่นไหมครับ ที่จริงแล้วประเทศที่ได้รับความเสียหายน้อยกว่าคือประเทศญี่ปุ่นครับ เพราะว่าคนญี่ปุ่นมีวินัยในการเอาตัวรอดสูงกว่าประเทศไทย ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ได้รับการขนานนามว่าได้รับภัยพิบัติมากที่สุดในโลก โดยเฉพาะแผ่นดินไหว สืบเนื่องมาจากความเชื่อโบราณนะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเพราะ ตัวนี้ครับ ปลาดุกยักษ์ที่อยู่ใต้ประเทศของเขามันพลิกตัวทำให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น ซึ่งจากความเชื่อโบราณจนถึงปัจจุบันเนี่ย ชาวญี่ปุ่นก็เลยถือปลาดุกยักษ์เป็นสัญลักษณ์เตือนภัยที่น่ารัก แบบนี้ครับ ปลาดุกยักษ์มีสัญญาณเตือนภัย ถ้าทุกท่านไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ทุกท่านก็จะทราบได้เลยว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์เตือนภัยของประเทศญี่ปุ่น ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้รับการขนานนามว่า รับมือกับภัยพิบัติได้ดีที่สุด เพราะว่าตั้งแต่ปี 2007 เป็นต้นมาเนี่ย โทรศัพท์มือถือทุกรุ่นของประเทศญี่ปุ่น จะมีการติดตั้งโปรแกรมการรับสัญญาณเตือนภัยพิบัติต่างๆจากทางรัฐบาลไม่ว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยจะถูกปิดอยู่ และปัจจุบันนี้ มีแอปพลิเคชันนะครับผมที่จะเป็นโปรแกรมเตือนภัยให้กับคนที่ประเทศญี่ปุ่นเขา
อย่างนี้ได้ไหมพอดีมันมีอยู่แล้วก็เลยเอา
ได้รับทราบว่าภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นภัยพิบัติชนิดไหน รูปแรกนะครับที่เป็นรูปหยดน้ำสีน้ำเงินคือน้ำท่วม แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวในทะเล ไฟไหม้แล้วก็การเกิดพายุครับ ทุกท่านรู้ไหมครับอันนี้อะไร อันนี้คือทางเลือกสุดท้าย สำหรับ หลบภัยพิบัติชื่อของมันก็คือยานหลบภัยพิบัติโลกนั่นเองครับ ถูกตั้งขึ้นโดยบริษัท Cosmo Power ซึ่งยานหลบภัยพิบัติโลกเนี่ยสามารถรับมือภัยพิบัติได้ทั้งแผ่นดินไหว คลื่นสึนามิ พายุ หรือไม่ก็น้ำท่วมได้ แต่ไม่สามารถที่จะป้องกันไฟได้ครับ และทุกท่านทราบไหมครับว่า
ต่างกันกอไก่สระงอ
ทราบไหมว่า ยานลำเนี่ยลำเลียงคนได้กี่คน ลองเดาดูไหมครับคุณนิ่มนวลลองเดาดูไหมครับ ไม่ใช่ครับ4 คนครับผม ครับมีใครสนใจก็ลองไปที่ประเทศญี่ปุ่นดูได้นะครับผม
ราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดราคาออกมาครับเพราะว่าเป็นตัวต้นแบบออกมาเพิ่งออกแบบออกมาครับ แผ่นดินไหวนะครับเกิดขึ้นจาก2สาเหตุใหญ่ๆอันดับแรกคือเกิดจากธรรมชาติซึ่งเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้และไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นมาตอนไหน และอย่างที่สองคือเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ของเรานี่เอง ซึ่งที่หลีกหนีไม่พ้น ที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวก็อย่างเช่นเหมือนใต้ดินถล่มหรือการทำสงครามนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น นะครับทุกท่านคงทราบนะครับว่ามาตราวัดของแผ่นดินไหวเนี่ยมีหน่วยเป็นริกเตอร์ วัดตั้งแต่ 1.9 ริกเตอร์ลงไปนะครับก็ พวกเราก็ไม่ค่อยรู้สึกรู้สากันเท่าไหร่นะครับผมว่ามันเกิดการสั่นไหวหรือเปล่าเพราะว่าผลกระทบมันไม่ได้มีให้เห็นแต่ทราบไหมครับว่า มันเกิดขึ้นถึง8 ครั้งต่อ 8,000 ครั้งต่อวันทั่วโลกเลย และขนาด 2 ถึง 4.9 ริกเตอร์เนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นที่เบา พอที่จะ ทำให้เรารู้สึกว่ามันเกิดมีอาการสั่นไหวนะครับแต่ก็ไม่เป็นอันตรายมากเท่าไหร่ แต่พอขึ้นในถึงระดับ 5 ริกเตอร์ มันก็เริ่มจะมีความเสียหายเพิ่มขึ้นให้กับอาคารต่างๆหรือบ้านเรือนที่มีการปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ซึ่งอัตราการเกิดครั้งนี้เกิดขึ้นประมาณ800ครั้งต่อปี อันนี้เป็นรูปแผ่นดินไหวขนาด 5 ถึง 5.9 ริกเตอร์ที่มณฑลเฉิงตูประเทศจีนนะครับเพิ่งเกิดขึ้นมาซึ่งบ้านเรือนก็เสียหาย แต่แบบว่าความเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นถึง800ครั้งต่อปีเลยนะครับ และขนาดที่รุนแรงขึ้นมาครับ ขนาด6ถึง 6.9 ริกเตอร์ก็ยังอยู่ในระดับที่แรงความเสียหายก็เริ่มมากขึ้น และพอถึงตั้งแต่7ริกเตอร์จนถึง 9.9 ริกเตอร์เนี่ยความเสียหายก็เริ่มเป็นวงกว้างมากขึ้น กว้างได้มากถึงรัศมี 1,000 กิโลเมตรอยู่ในขั้นทำลายล้าง ซึ่งการเกิดขนาดเนี้ยเฉลี่ยการเกิดขึ้นคือ1ครั้งต่อ 20 ปี และเมื่อขนาด 10 ริกเตอร์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอยู่ในระดับที่ทำลายล้าง ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีการบันทึกไว้ว่าเคยเกิดขึ้นที่ไหน แต่ถ้ามันเกิดขึ้น พวกเราก็คงจะไม่ได้พบกันอีกแล้วนะครับ อันนี้ความรุนแรงอยู่ที่ 6.4 ริกเตอร์นะครับที่ประเทศอิหร่าน ก็ความเสียหายก็มากกว่าอันที่แล้ว อันนี้เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลยครับผมเมื่อ อาจจะประมาณปีหรือ2ปีที่แล้วทุกท่านคงทราบดีว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลขนาด 7.8 ริกเตอร์ ซึ่งทำให้มีคลื่นสูงถึง 20 เมตร สังเกตจากภาพได้เลยนะครับว่า เท่าต้นไม้เลย แต่ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ญี่ปุ่นมีโอกาสที่จะได้รับ ภัยพิบัติเหล่านี้อีก ซึ่งนั่นก็คือแผ่นดินไหวขนาด 9 ริกเตอร์ ซึ่งถือว่ายังไม่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อนเลย ซึ่งจะทำให้คลื่นในทะเลเนี่ยสูงถึง 34 เมตร และความเสียหายเนี่ยจะไปไกลได้ถึงประเทศเกาหลี แต่เราอยู่ในประเทศไทยก็ไม่ต้องกลัวนะครับมาไม่ถึงแน่นอน นะครับแต่ก็กันไว้ก่อนก็ดีกว่าแก้ แต่ระยะการเกิดแผ่นดินไหวนะครับมีอยู่3ระยะด้วยกัน ระยะแรกนี่คือระยะไหวเตือนอย่างที่ผมกล่าวนำไปข้างต้นนั่นก็คือว่าเริ่มมีอาการสั่นไหวแรกๆให้ท่านรู้สึกก่อน แต่หลังจากนั้นก็คือจะเป็นระยะไหวใหญ่ ซึ่งจะทำให้ ซึ่งขออภัยครับซึ่งจะเป็นระยะที่ สั่นไหวรุนแรงที่สุด และพอจากระยะไหวใหญ่ตามลงมาก็คือเขาเรียกว่าระยะไหวตามหรือ after shock ที่เราเห็นในข่าวบ่อยๆระยะนี้ก็จะเป็นเกิดจากต่อจากระยะไหวใหญ่ คือจะเบาลงเบาลงเบาลงและหยุดนิ่ง ซึ่งระยะ after shock นี้อาจจะอยู่ได้ถึงวันถึง2วันนะครับ ครับแผ่นดินไหวไม่ได้สร้างภัยพิบัติอย่างเดียวให้กับเรา ทำให้เกิดทั้งตึกถล่ม เกิดเพลิงไหม้ ถ้าไปเกิดในทะเลก็อาจจะทำให้เกิดคลื่นสึนามิ ธรณีสูบ
พี่เปียก็ว่าจะมา
แผ่นดินถล่ม แล้วก็แผ่นดินเลื่อน ซึ่งในเชียงใหม่เราท่านใดอยู่ที่ดอยสะเก็ดนะครับก็ระวังเขื่อนแตกไว้ด้วยนะครับเพราะอยู่ในส่วนรอยเลื่อนแผ่นดินไหว
ต้องถามก่อนว่า คนไหนมา
ทุกท่านครับ
ก็บอกว่า
สีส้ม
รับหาไปจน
ที่ทุกท่านเห็นในแผนที่ประเทศไทยนี้คือ10จังหวัดที่มีพื้นที่เสี่ยงต่อแผ่นดินไหว
แต่งตัวรอพี่เปียมารับนะ
ซึ่งใน 10จังหวัดเหล่านี้
ไม่มารับ เราบอกว่า
มีพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปีพุทธศักราช 2522 ควบคุมไว้ว่าวิศวกรเนี่ย
เรารอนักเรียนเต็มเลยแล้วเรารออยู่เราก็รอ ไลน์ไปก็ไม่รับเสร็จแล้ว
ต้องออกแบบ
ถามว่าพี่เปียไปทำไมไม่มารับนะ
อาคาร ต่างๆและตึกที่มีความสูงเกิน15เมตรขึ้นไป
ลองไปดู
ต้องทานรับแรงแผ่นดินไหวได้ถึง6ลิตรครับ
เดี๋ยวก็ไป
ควบคุมใช้ใน10จังหวัดที่มาร์กไว้
แทนที่ได้มาตั้งนาน ไม่มา
ทุกท่านครับ ทุกท่านที่อยู่เชียงใหม่รู้จักดีนะครับ อันนี้คือเจดีย์จากวัดเจดีย์หลวง ที่ ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวเมื่อปีพุทธศักราช 2088 ประมาณกี่ปีมาแล้วครับก็ลองคิดดูนะครับ ซึ่งทุกท่านทราบไหมครับว่า ความสูงเดิมของเจดีย์องค์เนี้ย มีเท่าไหร่ถ้าตอบได้ผมมีรางวัลครับ มีใครตอบได้ไหมครับขออาสาสมัครสัก1คน2คน คุณธนกรคิดว่าสูงสักประมาณกี่เมตรครับความสูงเดิม
สัก 35 เมตรนะ
มีท่านอื่นตอบต่างไหมครับคุณกนรัตน์ว่าไงครับ
ดิฉันคิดว่าน่าจะไม่เกิน40เมตร
ก็ยังไม่ถูกอีกครับผมงั้นผมเฉลยดีกว่า ความสูงเดิมคือ86เมตรครับ
แต่เรามองเหมือน
แล้วปัจจุบันนี้เหลือสูงความสูงประมาณเท่าไหร่ครับผมขอถามคำถามเดิม ปัจจุบันนี้เหลือสูงประมาณเท่าไหร่
ไม่เกิน50 30กว่าเมตร
มีใครตอบอย่างอื่นไหมครับเอาใกล้เคียง คุณวีรวรรณว่ายังไงนะครับ
ไม่เกิน30
ไม่เกิน30 20มีอีกไหมครับ
40 ครับ 40ครับ
ครับคำตอบที่แท้จริงก็คือ 40.6 เมตรยินดีท่านรับบุญด้วยนะครับมารับรางวัลจากผมเลยครับผม
บอกมีรางวัลด้วยเหรอ
เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะ นี่ครับอันนี้รางวัลเป็นนกหวีดนะครับผมเดี๋ยวถ้าใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้ง
เยี่ยมเยี่ยมเก่ง
เปลี่ยนรางวัลได้ไหม
วัดจากที่ไหนจนถึงปลายที่มัน
ครับตั้งแต่ฐานครับผม และแผ่นดินไหวที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเฉลี่ยความรุนแรงอยู่ที่ประมาณ3ริกเตอร์ ที่พบบ่อยที่สุดก็คือเชียงใหม่ เชียงรายแม่ฮ่องสอนตากลำพูนพะเยา แล้วก็พื้นที่ภาคกลางกับภาคใต้บางส่วนอย่างเช่นกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพังงา แล้วก็ความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยอยู่ที่ 5-59 ริกเตอร์เฉลี่ย 6-8 ปีต่อครั้งครับ ซึ่งเกิดครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2550 ที่แม่จันจังหวัดเชียงราย กี่ปีมาแล้วครับก็ประมาณ5ปีละ อีกประมาณ1ปีหรือ3ปีก็อาจจะเกิดขึ้นอีกแต่เราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดที่ไหน นะครับแล้วเราจะป้องกัน ชีวิตจากนาทีฉุกเฉินนี้ได้อย่างไร ต้องเริ่มจากในบ้านก่อนนะครับ ภายนอกบ้านของเราทุกท่านที่มีบ้านทุกท่านต้องสังเกตว่าที่ระเบียงประตู กระเบื้องบนหลังคาบ้าน กำแพงบ้าน หรือว่ากระถางต้นไม้ที่ท่านวางไว้บนระเบียงเนี่ย มีความเสี่ยงหรือมีการเสื่อมโทรม เริ่มผุพังหรือเปล่า ถ้ามันเริ่มพัง เริ่มมีอาการอย่างที่ผมบอกมาก็ให้ซ่อมแซมให้แข็งแรงโดยเร็วที่สุดครับเพราะเราไม่ทราบได้เลยว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นตอนไหนถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันไม่แข็งแรงมันก็จะทำความเสียหายและอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ จากนอกบ้านสู่ภายในบ้าน ทุกท่านเวลาจัดบ้านก็ควรจะ คิดถึงความปลอดภัยของคนในบ้านไว้เป็นอันดับแรก อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ที่มีน้ำหนักมาก ควรจะอยู่ให้ชิดผนังห้อง และควรจะยึดติดกับผนังห้อง นะครับ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาและเรายึดติดไว้แน่นเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ก็จะไม่เคลื่อนไหวไม่สร้างความเสียหาย และหลีกเลี่ยงการวางจานชามแจกันหรือของโชว์ต่างๆนานา ไว้บนที่สูง เพราะจะทำให้เพราะเวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย จะทำให้หล่นลงมาเกิดทรัพย์สินเสียหายและเราอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดครับ เราต้อง พูดกับคนในครอบครัวให้เข้าใจว่า เมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย เราจะไปมีจุดนัดพบกันอยู่ที่ไหน และถ้าท่านไหนอยู่ที่บ้าน ก่อนออกจากบ้านมาต้องรู้จักปิดน้ำปิดไฟและปิดแก๊สให้เป็นให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน เพื่อลดความเสี่ยงที่จะได้รับความเสียหายตามมา แน่นอนครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือนาทีฉุกเฉินขึ้น อาการบาดเจ็บก็คงจะหนีไม่พ้นเช่นกันทุกคนในบ้านต้องรู้จักวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ แล้วสิ่งที่ควรมีในเป้ยังชีพ ทุกท่านต้องจัดอุปกรณ์ในเป้ยังชีพ1เป้ต่อ1คนนะครับควรจะมีเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มน้ำดื่มอาหารเครื่องปฐมพยาบาลเชือกวิทยุสื่อสาร แล้วก็อุปกรณ์ช่างเล็กน้อยไฟฉาย นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือไฟฉายและนกหวีดมีคุณค่าอย่างยิ่งครับที่จะทำให้ชีวิตเราปลอดภัย เอาละครับทุกคนพร้อม แล้วถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไง การอพยพออกจากบ้านครั้งแรกเนี่ยเราควรจะเก็บทรัพย์สินสำคัญหรือเอกสารสำคัญ เอาไว้ในลิ้นชักโต๊ะหรือในตู้เก็บที่มีความแข็งแรง ล็อกกุญแจให้เรียบร้อยออกจากบ้านแล้วไม่ควรออกมาอีก ไม่ควรกลับเข้าไปอีกนะครับ ขออภัยครับใช้คำ นะครับสำหรับผู้ที่อยู่บนตึกสูงเนี่ยถ้าอาคารของเรามั่นคงแข็งแรงดี ก็ให้อยู่ในอาคารนั้นไม่ต้องออกมา แต่ถ้าอาคารที่มันเก่าแล้ว หรือไม่แข็งแรงเนี่ยก็ให้รีบออกจากอาคารนั้นนะครับ และจะออกจากทางไหนครับสังเกตนะครับป้ายสีเขียว นี่คือสัญลักษณ์ทางหนีไฟทุกท่าน ต้องจำให้ได้ว่าอยู่ตรงไหนเวลาเกิด อุบัติเหตุหรือว่าอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้มีทางออก แต่ไม่แนะนำสำหรับผู้ที่อยู่บนตึกสูงนะครับเพราะว่าถ้าการใช้บันไดหนีไฟที่อยู่บนตึกสูงเนี่ยอัตราการเสี่ยงชีวิตรอดชีวิตเป็นศูนย์ ไม่มีใครรอดให้ควรอยู่กับที่ดีกว่า และถ้าอยู่ใกล้ทางออกเนี่ยก็ออกให้ออกโดยเร็วอย่าแย่งกัน ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดครับไม่ว่าจะมีไฟฟ้าหรือไม่มี แต่ถ้าไฟฟ้าดับอะครับเราจะทำคำทางหาทางออกยังไง เราจะใช้มือคลำไปตามผนังลักษณะนี้ หรือเราจะใช้หลังมือคลำไปกับฝาผนังในระดับนี้ ใครตอบได้บ้างครับ
น่าจะเป็นหลังมือค่ะ
ถูกต้องครับใช้หลังมือเพราะว่าในการที่เราใช้ฝ่ามือในการคลำเนี่ยถ้าเราเจอกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ ร่างกายเราก็จะ กำเข้าหากระแสไฟฟ้านั้นซึ่งจะทำให้เราเสียชีวิตจากไฟฟ้าดูดได้ แต่ถ้าเราใช้หลังมือเนี่ยหลังมือก็จะดีดเราออก นะครับเราก็จะปลอดภัย และนี่คือสามเหลี่ยมช่วยชีวิตครับที่จะทำให้ท่านรอดชีวิต สามเหลี่ยมชีวิตนี้เกิดขึ้นจากการที่อยู่เนี่ยเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ ใกล้เคียงกับเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแรงทุกท่านต้องขดตัว ให้เล็กที่สุดอยู่กับเฟอร์นิเจอร์หลังนั้น เพราะว่าเวลาตึกถล่มลงมาเนี่ยมันจะเหลือช่องว่างช่วงนี้ไว้เพื่อให้ท่านรอดชีวิตสถิติมาแล้วนะครับการใช้สามเหลี่ยมชีวิตคือรอดชีวิต 100% แต่ถ้าไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆอาจจะหลบเข้าหามุมห้องอย่างนี้ก็ได้ครับที่เป็นสามเหลี่ยม เพื่อความปลอดภัยแต่หลบใต้โต๊ะเลคเชอร์ไม่เอานะครับเดี๋ยวเจ็บตัวฟรี และเวลาใช้ช่องทางหนีไฟนะครับควรเรียงแถวขั้นบันไดละ2คน ลักษณะนี้ครับนี่คือเด็กญี่ปุ่น ระดับประถมที่เขาซ้อมรับมือกับแผ่นดินไหว สังเกตได้คือเขาจะไม่คุยกันเลย มือจับราวบันไดไม่ส่งเสียงดังและไม่ดันหรือแซงคนอื่นครับ แต่ถ้าท่านกำลังขับรถอยู่แล้วอยู่เกิดแผ่นดินไหวขึ้นเนี่ย ท่านต้องหาที่จอดที่ปลอดภัยให้โดยเร็วที่สุด อย่าอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าต้นไม้หรือใกล้อาคาร และไม่ควรลงจากรถครับ แต่ถ้าอยู่บนสะพานลอยอย่างนี้ทุกท่านต้องจอดรถให้แน่นให้นิ่ง และก็ พิจารณา ใช้พิจารณญาณตัวเองแล้วนะครับว่าจะทำยังไงต่อไปดีเพราะว่ามีความเสี่ยงสูงมาก แล้วเมื่อแผ่นดินไหวสงบแล้วครับทำอย่างไรดี ถ้ามันหยุดแล้วเนี่ยก็ควรให้รีบออกจากอาคาร หรือถ้าท่านใดไม่สามารถออกจากอาคารได้ติดอยู่ในสามเหลี่ยมชีวิต ก็ไม่ต้องออกมาครับอยู่กับที่นั่นแหละ นะครับแล้วก็ห้ามเมื่ออยู่กับที่แล้วห้ามเกิดทำให้เกิดประกายไฟเด็ดขาด ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือครับ นกหวีดกับไฟฉายทุกท่านต้องมีส่งสัญญาณไปเลยครับผม เพื่อให้ทุกคนทราบว่าเราอยู่ตรงนี้จะได้มาช่วยเหลือเราได้ และวิธีรับมือกับแผ่นดินไหวได้ดีที่สุดก็คือข้อมูล นี่คือเว็บไซต์ของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับ ก็จะเตือนเราเกี่ยวกับภัยพิบัติล่วงหน้าต่างๆนานาให้เราทราบได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานเชิงภูมิศาสตร์ของประเทศสหรัฐ เราจะเข้าเว็บไซต์นี้ก็ต่อเมื่อว่าเราจะเดินทางในไปประเทศที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดแผ่นดินไหวเราจะได้ทราบล่วงหน้าว่าพื้นที่ไหนมีความเสี่ยง และนี่คือกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ซึ่งกรมนี้ใกล้ชิดกับเรามากซึ่งจะคอย ให้ความรู้และคอยฝึกสอนเราให้รับมือกับแผ่นดินไหวและเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราในการเกิดภัยพิบัติ พวกเราทุกวันนี้อยู่กับภัยใกล้ตัวนะครับแต่ภัยใกล้ตัวในอดีตของเราเนี่ยเรา คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวแผ่นดินไหวเป็นเรื่องไกลตัว เราขาดความระมัดระวัง และไม่ศึกษาวิธีป้องกันทำให้เกิดการสูญเสีย แต่ปัจจุบันวันนี้ เรามีการป้องกันแล้ว เพื่อที่จะให้เราได้รับการสูญเสียได้น้อยที่สุด วันนี้ดีแล้ว อนาคตของเราจะต้องยั่งยืน เราสามารถรู้ทันลมฟ้าอากาศและภัยธรรมชาติได้ ไม่อยากให้เป็นบทเรียนนะครับไม่อยากให้เป็นความหลังแต่อยากขอเตือนให้ระวังป้องกันไว้ก่อนชีวิตก็จะปลอดภัยครับ
โอเคได้ละ
77ครับ คัดนะคะ
ท่านสมาชิกคะ ท่านก็ได้รับฟัง สิ่งที่น่ากลัวนาทีฉุกเฉินจากท่านสมาชิกที่มาพูดบทที่ 11 แล้วนะคะ ท่านสมาชิก น่ากลัวและรู้วิธีหนีรอดตาย แล้วก็วิธีเก็บสมบัติที่ท่านมีอยู่มากมายนะคะ ท่านสมาชิกคะ บางครั้งคนเราต้องการถอยหลัง ก่อนใช่ไหมคะ เพื่อที่จะกระโดดให้ได้ไกลมากขึ้น แต่ท่านสมาชิกลองคิดดูสิว่าคุณธงฉานจะกระโดดได้ไกลแค่ไหน ท่านมาฟังผู้วิจารณ์ท่านที่หนึ่งเลยค่ะ ท่านผู้วิจารณ์ท่านที่หนึ่งท่านจะมาวิจารณ์เรื่องความเป็นมืออาชีพ
เวลา
เวลา อ๋อ ขอโทษค่ะ ขอทราบเวลาด้วยค่ะ
ครับใช้เวลา 20 นาที 58 วินาทีนะครับ แล้วก็มีคำครับนะครับ 77 คำ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ต่อจากนี้นะคะ ทุกอย่างที่ดิฉันพูดมาแล้ว ท่านผู้พูดบทที่ 11 ท่านก็จะมีผู้วิจารณ์เฉพาะตัวท่านที่หนึ่งจะมาวิจารณ์เรื่องความเป็นมืออาชีพค่ะ ขอเชิญคุณอุทัยวรรณ กาญจนกมลค่ะ
มันบอกเวลาจ้ะ 15 นาที
ท่านนายกฝึกหัด มวลมิตรร่วมสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระเอกของเรา